ก่อนนอน นิทานหลอน
เมื่อสิบปีก่อน บ้านหลังหนึ่งในเขตชานเมือง เคยเกิดเหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญ หญิงสาวชื่อแยม ถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม ร่างของเธอถูกฝังไว้ใต้พื้นกระเบื้องห้องนั่งเล่น โดยฆาตกรก็คือแฟนหนุ่มของเธอเอง เขาฆ่าเธอ เพราะเธอรู้ความลับบางอย่าง ความลับที่ไม่ควรถูกเปิดเผย ก่อนตาย แยมพูดประโยคสุดท้ายกับเขาว่า ถ้ากูตาย กูจะกลับมาทวงของของกูคืน ชายหนุ่มหัวเราะเย้ยในตอนนั้น เขาคิดว่าไม่มีทางที่ผีจะกลับมาทำอะไรเขาได้ หลังจากฝังเธอไว้ใต้พื้น เขาย้ายออกจากบ้าน และบ้านหลังนั้นก็ถูกปล่อยร้างมาตลอด สิบปีต่อมา กลุ่มวัยรุ่นห้าคนเข้ามาเช่าบ้านหลังนี้ในราคาถูกผิดปกติ หนึ่งในนั้นชื่อใบเฟิร์น เป็นเด็กสาวสายมูชอบเรื่องลี้ลับ คืนแรกไม่มีอะไร คืนที่สองเริ่มมีกลิ่นเหม็นแปลกๆลอยออกมาจากพื้น คืนที่สามพวกเขาได้ยินเสียงเล็บขูดกระเบื้องตอนตีสาม คืนที่สี่เสียงกระซิบดังขึ้นใกล้หูของเฟิร์นขณะที่เธอหลับอยู่คนเดียวในห้อง ของของกูอยู่ตรงนี้ เอาคืนมา เฟิร์นตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เหงื่อท่วมตัว ผืนใต้เตียงเย็นเยียบ วันต่อมา เธอกับเพื่อนตัดสินใจรื้อกระเบื้องออก สิ่งที่พบคือเศษกระดูกมนุษย์กับสร้อยคอห้อยเจี้ยรูปหัวใจครึ่งซีก เฟิร์นหยิบมันขึ้นมาโดยไม่รู้ว่าเจ้าของสร้อยยังไม่ไปไหน คืนนั้นเธอฝันว่าอยู่ในบ้านหลังเดิม แต่มีเลือดไหลจากผนัง เสียงผู้หญิงกระซิบข้างหูเธอ มึงเอาของของกูไป มึงต้องตาย กูจะกลับมาทวง กูกลับมาทวงของกู รุ่งเช้า เพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งหายตัวไป อีกคนเจอเป็นศพอยู่ในห้องน้ำ สภาพหน้าตาหวาดกลัวสุดขีด เฟิร์นหนีออกจากบ้านทันที พร้อมเอาสร้อยไปคืนณจุดที่เจอศพ แต่เมื่อเธอหันกลับมา เธอเห็นผู้หญิงในชุดขาวผมยาวยืนอยู่ตรงรั้ว เลือดไหลจากตา ปากแสะยิ้ม แล้วพูดว่า ช้าไปแล้ว ของกูได้คืน แต่พวกมึงต้องจ่ายด้วยชีวิต